สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ร้านบุฟเฟ่ต์เหงื่อตกเจอแก๊งหกหนุ่มซัดน้ำ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ขวด วางเรียงเต็มโต๊ะ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา ที่เว็บไซต์ ซี ที วัน ได้รายงานว่ากรณีภาพจากร้านอาหารที่ทำเอาชาวเน็ตตกตะลึงไปตามๆกัน เมื่อได้เห็นขวดน้ำบ๊วยรสเปรี้ยวเป็นร้อยขวด ตั้งเรียงอยู่บนโต๊ะอาหารของลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่มากันหกคน โดยคาดว่าลูกค้ากลุ่มนี้พยายามจะถอนทุนคืน กินให้คุ้มกับค่าบุฟเฟ่ต์มื้อนี้ที่จ่ายไป รายงานเผยว่าร้านอาหารดังกล่าวเป็นร้านหม้อไฟ หนึ่งร้อย หยวน หรือราว สี่ร้อยเก้าสิบ บาทในเมืองซีอัน มณฑลซานซีประเทศจีน ซึ่งให้บริการแบบบุฟเฟ่ต์อิ่มไม่อั้น และยังมีบาร์น้ำแบบบริการตัวเองในราคาคนละ ยี่สิบหก หยวน หรือราว หนึ่งร้อยสามสิบ บาท อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่ามีลูกค้ากลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นชายหนุ่ม หก คน มาทานอาหารที่ร้าน ก่อนที่พวกเขาจะทำการดื่มน้ำบ๊วยเข้าไปเป็นจำนวนมากระหว่างมื้ออาหาร จนเกิดเป็นภาพขวดแก้วที่ว่างเปล่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ขวด วางอยู่บนโต๊ะ เข้าใจว่าที่หนุ่มๆแก๊งนี้ซัดน้ำบ๊วยเข้าไปเป็นจำนวนมากก็เพื่อจะเอาให้คุ้มค่าเงินที่จ่ายไป โดยเมื่อคำนวณดูแล้วตกเฉลี่ยคนละกว่า สิบแปด ขวด เป็นจำนวนที่ทำเอาเจ้าของร้านถึงกับช็อก แอบกลัวเมื่อได้เห็น ด้านพนักงานร้านเผยว่าลูกค้ากลุ่มนี้เคยมาทานอาหารที่ร้านแล้ว แม้ก่อนหน้านี้พวกเขาจะดื่มเครื่องดื่มกันมาก แต่การดื่มน้ำบ๊วย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ขวดในครั้งนี้ถือว่ามากเกินไปจริงๆ ขณะที่ชาวเน็ตเมื่อได้เห็นข่าวต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายอาทิ ร้านหม้อไฟนี้กำลังจะเจ๊ง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากินน้ำบ๊วยเปรี้ยวๆไปมากขนาดนั้น ท้องยังโอเคไหม คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้ำตาลในเลือดสูงเกินไปหน่อยไหม คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ายังไม่เป็นเบาหวานกันใช่ไหม ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ